ไม่เหมย
เอาละฮะ กลับพบกับผม Setsuna Kawaguchi กันอีกเช่นเคยครับผมกับเกม Starbound นะ ซึ่ง part นี้เราจะมาเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องต่อกันเลยนะครับผม ซึ่งในเรื่องในครั้งซึ่งครั้งที่แล้วผมเราก็ไปชิง artifact 2ชิ้น ไม่สิ artifact ชิ้นที่5หรือไม่ก็ชิ้นที่4หรือชิ้นที่4จาก1ชิ้นที่หายไปนะฮะ ซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะผม ซึ่งไอ้ quest ซึ่ง ใน quest ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาทำ quest ไอ้นี่กัน quest เรื่องหลัก The Baron Keep เป็น quest ที่เราต้องปกป้อง artifact ของเรานะผม ปกป้อง artifact จากการบุกรุกของบัก การบุกรุกของไอ้น็อกซ์นะผมเจ้าน็อกซ์นั่นแหละนะ นั่นแหละนะ แต่ก่อนอื่นเลย เราหาอาหารก่อน เพราะตอนนี้ของกินเราร่อยหรอ บวกกับพวกวัตถุดิบที่ยังไม่พอที่มาทำกินอีก นะฮะ เอาละ ได้ของมาแล้ว ได้ของกินมาแล้ว เอาไงกันดี ระเบิดเหรอ อันนี้ไปก่อน เอาละ ซึ่งใน quest เรื่องจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องไปรอดูกันนะครับผม ดูเลยครับ Baron Keep หวัดดี เอาละมาถึงหน้าปราสาทแล้วนะฮะ ป้าก็บอกว่า ตอนนี้นะมั้ง ตอนนี้บารอนน่าจะรู้ดีมั้ง เอาละเราคุยกับบารอน ไงคนแปลกหน้าหวัดดี ตัวป้อมของฉัน เอาละ ใช่ฮะ เขาจะพาดูเอาดูพวก artifact ครับผม และก็จะมีสัญญาณเตือนในอีก3 2 1ไงฮะ สัญญาณเตือนแล้วครับ มีคนมาบุกจริงด้วย ตอนนี้เขาก็ให้เราไปป้องกันฐานครับผม ป้องกันนะผม ใช่ฮะ แต่ก่อนอื่นเราขอเก็บพวกผลิตขอเก็บพวกนั่นก่อน แฟชั่น แล้วก็จดหมายขาจากบารจดหมาย จากบารอน เอาละมันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งบุก อย่าเพิ่งบุก อย่าเพิ่งบุกไอ้พวกชาติชั่วมานี่ไอ้พวกชาติชั่ว ฮะบุกมาเพื่ออะไร บุกมาเพื่ออะไรบุกมาเพื่ออะไร
ฮะบอกเพื่อนไอ้ชอบชั่วที่ไหม
เอาละมันมาแล้วมาแล้ว คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะไอ้พวกชาติชั่วมาบุกเพื่ออะไรชิง artifact เหรอ ฮะบุกเฮ้ยไอ้
เฮ้ยพวกชอบชั่ว
ฮะ ฮะบุกมาชิง artifact ใช่ไหมไม่ให้หรอก ไม่ให้ artifact หรอกฮะเอาไป เอาละมันมาอีกแน่ๆ มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาฟาร์มเล่นซะดีๆ มานี่มานี่มานี่ ฮึบ ฮึบเอาละ ต้อง เอาละงานนี้ มันมาแน่ๆมันมาแน่ๆเป็นระลอกเลยมาระลอกระลอกระลอกประมาณสักประมาณ6ตัวประมาณ6 ถึง 9ตัวได้นะมั้ง6 ถึง 9เอาละฮะตอนนี้ ระวังพวกเครื่องยิงหินด้วย ระวังพวกเครื่องยิงด้วยใช่ฮะเราต้องทำลายมัน ฮะแต่ดันไปทางไหนทำไมจะดันไปทำไมฮะเอาไปออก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 ไปเออนั่นแหละ เอาละเดี๋ยวมันก็มาอีกแน่ๆเฮ้ยเอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามัน อ๋อมันมาเสริม คือ โอ้ยนั่นแหละดีมากสไลด์ไปหนู เอาละ ครั้งนี้ มาแล้วมาต่อหน้าประตูเลยนะ ไป ฮึบ ไป ฮึบ ไป ฮึบ ไปไปมันจะทำอะไร เอาละน่าจะเดี๋ยวมันนะเดี๋ยวก็มันจะมีตัวบินออกมาแล้วฮะ น่าจะมีตัวบินออกมานั่นแหละเอาละเอาละเพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมาช่วยเลย ยายป้ามาช่วยแล้ว เอาละครั้งนี้เอาละครั้งนี้เพื่อนมาช่วยแล้วฮะ คง แต่เราก็ต้องตีต่อไป เพราะเพื่อนจะแค่ถ่วงเวลาไว้ให้เอ้ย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 มาไปล้อลอกเลยไปล้อลอกเอ้ยเดี๋ยว เอาไปก่อนเอ้ยเดี๋ยว เอาไป ลมควันลมไฟ ลมไฟ ลมไฟ เอาไป ลมไฟ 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 นี่คนเยอะไอ้มันพวกมันเยอะขนาดนี้ต้องใช้ไฟแล้วล่ะ
เอ้ย เผาไหม้เผาไหม้เผาไหม้เอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โดนเฮ้ยเฮ้ยตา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 ย เฮ้ยตายตายตาย ตายเพราะไฟตัวเองนี่แหละ โอ้ยเยอะกันไปแล้ว
โอ้ยยังแล้ว
เยอะกันไปแล้ว เยอะไปแล้วเฮ้ย ฮึบ เยอะไปแล้วพวกเองเลยเยอะไปแล้ว ครับ ตอนนี้น่าจะเคลียร์ได้แล้วมั้ง ยังไม่เคลียร์ยังอยู่นี่อีก
อุ้ยเดี๋ยวตรงนั้นทำไมออกมาลงมาลงมา ลงมา ดูอยู่บนนั้นลงมาลงมาดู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 
แล้วนั่นแหละลงมาดีมากไอ้หนูลงมา ลงมาอ๋อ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 อึ๊บ ไอ้ตัวทิ้งระเบิดก็นะไอ้นาทีทำไม ไอ้ขอเข้าก่อนไอ้สัตว์ตัวนั้น
มึงทำอะไร
โอ้โหเยอะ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 ไปเยอะไป
เยอะกันไปออกไป ออกไปออกไปออกไปผมไม่ต้องตีออกไป ไอ้บอยออกไปบริษัทชั่วออกไป ดีเจน กระโดด อึบ ไป
เพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ฮึบ เอาละ ไปเสลาก่อย เอาละ อ๋อ ฮึบ ทำลายรถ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 โอ้โหเยอะเยอะเยอะนี่ตัวเองยังไม่จบนี่เองจะมาเท่าไหร่เนี่ยฮะ พวกเยอะกันไปแล้วไอ้น็อก นี่เองพวกเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห ฮะก็รู้นะว่าพวกเยอะแต่ช่วยมาเป็นละลอกแต่ช่วยมาเป็นละลอกน้อยๆหน่อยเถอะอย่ามาเยอะเลยขอร้องละ ไอตัวบินก็รำคาญเว้ยเอาไป นี่ก็ได้นี่ก็สปามาอยู่ได้เอาไป ไปไป ไป เกราะตัวก็ไม่แข็งในขนาดนั้น ไป เฮ้ยไอ้ ใครก็ได้มาช่วยที ไม่ ไอ้ไป เฮ้ยเอ้ย ไปไปไป ไป ไปเอ้ย ไป ฮึบ ไอ้ฮึบ เอ้ย พังสักทีเอาละ ตอนนี้น่าจะได้พักสักแป๊บนึงนะ เพราะว่า เดี๋ยวมีตัวซวยมา เรามาดูกันนะฮะ ว่าตัวที่เรา ว่ามันซวยเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวมันก็มาแล้ว แค่เราเดินไป ตรงจุดไหนสักที่หนึ่งมั้งนะ เอาละเข้าปราสาทแป๊บ บารอน น่า บารอนน่าจะวางใจได้แล้วมั้ง แต่ก็นะ มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้น็อกมาขี่มังกรมาแล้ว ไอ้น็อก ไอ้น็อกเอ้ย ไอ้เอาไปเอาไป ไปเอาไป เอาไป ไป โอ้เองนี่เองเอามังกรมาด้วยเหรอฮะมังกรกระดูกเนี่ยนะ ฮะไป เอาไปดิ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  ไปดิสู้สู้ดิ ฮึบ ไปไป ไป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  เองก็เหลือก็นี่มังกรมี ไอ้ โอ้ยร้อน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 ฮัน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 ไว้เอาไป ไปไปไป ไปลูกน้องเองก็สปาไปได้เลยจังวะ ฮะประตูบ้านช่องเขาพังอีกไอ้ไง เอาไป โอ้ยพวกน้องเองก็สปามเยอะจังเลยฮะไม่รู้จักจักยอนเลยโอ้ย ไอ้ ไอ้ อย่ามาทิ้ง artifact ตู ฮะเองจะรู้แล้วก็เถอะ ว่า artifact อยู่ที่นี่แต่ว่าอย่ามาแถวนี้ออกไป ไป
ไป ไป
ไป
ออกไป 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 ออกไป
โอ้ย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 ทำไปดีละทำไปดีละคือ ฮึบ ไอ้ออกไปไอ้พวกออกไปพวกตัวไตสาบโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไป
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยฮึบบูส ฮึบ ฮึบโอ้ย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 พวกเองก็มากันเยอะจังเลย โอ้ย ตูเบื่อพวกเองเต็มทีแล้วอีกพวกไม่
โอ้ย
โอ้โห โน เวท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  ไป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  ไป นี่เองยังไม่ไหวนี่เองยังไม่ไหวยังไม่ล้มอีกเหรอไป ไม่หอก ซิม ซิม หอกไอ้ผลกว่า โอ้ย no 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 ไอ้บอลไอ้นั่นอยู่นั่นแหละแต่ช่วยตัวหน่อยสิโธ่ นี่ ไอ้
โอ้ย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 
โอ้ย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 บาดแผลบาดแผลชะกันบาดแผลชะกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นแหละน้องมา เอาละน้องสีไปแล้วฮะน่า เดี๋ยวเราก็ได้เจอเขาอีกใน quest เนื้อเรื่องสุดท้ายนะฮะ หยุดยิงได้แล้วอีกพวกฐานนี่ ฮะ พวกศัตรูไม่มีแล้วไอ้หนู เอาละตอนนี้บอลน่าจะโล่งใจแล้วล่ะเพราะว่าเราป้องกันได้แล้ว ถึงจะเสียหายไม่มากก็เถอะ ดูถ้าบอลเนี่ยจะให้นั่นมั้งนะเอาละ artifact ชิ้นที่5ได้มาแล้วฮะ artifact ชิ้นที่5จากอันที่หายไปอันหนึ่ง หรือซึ่งคือนั้นตอนนี้เราน่าจะได้ครบแล้ว เอาละบารอนจะรอไปเราที่โพสนะผมเอาโพสเฮ้ยเดี๋ยวบารอน อยู่นี่ประตูอยู่นี่ เอ๊ะ จดหมายเหรอ Bone Dragon เรื่องราวของมังกรกระดูก นะฮะ ก็นั่นแหละ นะก็ให้อ่าน บารอน ประตูอยู่นี่ เอ๊ะบารอนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวบารอนตอนต่อไปใช่ไหม น่าใช่แหละ บารอนตามไปนั่นแหละ เอาละฮะ ไปดูกันที่ดีอาร์กันว่าบารอนมาไหม เอาดู เอาละปูแกมาแล้วฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ แล้วก็ตัวของบารอนนั้นจะพิเศษอยู่ที่อย่างหนึ่งคือตัวของบารอนนั้นจะให้ quest หนึ่ง quest ให้ quest หนึ่งที่เราต้องเอาดาบที่พังไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆของเกมนะผมเอากับ tech อีก10 tech เอาไว้พี่แกซ่อมดาบของเราครับผม ใช่ฮะ ดาบ แรกเริ่มของเราที่มันพังไปครับผมตัวบารอนนี่แหละจะซ่อมให้เรานะเอาละมาส่ง artifact กันเลย ส่ง quest เสร็จแล้ว รับ quest เจ๊แก สู่ cutscene ช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่อง ตอนนี้ artifact ก็ได้มา5ชิ้นแล้วเหลืออีกเพียงชิ้นเดียว เดี๋ยวก็ดูกันฮะ มาหายไปอันนึงนะ ใช่จากรายงานและการค้นนะและการค้นคว้านะ แน่ใจว่าเราแน่ใจแล้ว แน่ใจนะตอนนี้เราได้ครบแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีข้อมูลของชิ้นสุดท้ายเลย ป้าแกว่าน่าจะถูกแล้วล่ะเพราะว่า อันที่สุดท้ายอยู่กับแก นึกไล่กับ อันที่สุดท้ายกับแกนั่นแหละ ซึ่งที่แกถืออยู่คือ manipulator ที่เป็นต้นแบบของ manipulator ทุกอันทุกชิ้น ซึ่ง คือ master manipulator เป็นของ original นั่นแหละ เป็น artifact ของมนุษย์โดยเฉพาะเลย และ artifact ชิ้นสุดท้ายนี้ก็ได้ประกอบอย่างสมบูรณ์ และประตูก็ได้ เปิดออกสู่ Final Battle อย่างแท้จริง ของเนื้อเรื่องหลักอะนะ ใช่ฮะ ประตูที่จะไป จัดการกับบอสใหญ่ของเนื้อเรื่องหลักนะครับผม เอาละฮะ ประตูเปิดแล้วนะฮะ แต่เรายังไม่ไปตอนนี้ เพราะอะไร part หน้าจะเป็น part สุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักนะผม ใช่ฮะ part หน้าจะเป็น part สุดท้ายเนื้อเรื่องหลัก แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องไป เอาดาบก่อน ใช่ฮะ เราต้องไปเอาดาบก่อน ดาบแรกเริ่มของเราจะเก็บดาบแรกเริ่มของเราที่เราเก็บไว้ แล้วก็พวก tech แล้วก็พวก tech card tech card เนี่ย tech card tech card เอาไป10อัน tech card 10อัน แล้วก็ เปิดของ manipulator module แล้วก็หนังสือเอสเธอร์บันทึกของเอสเธอร์ บันทึกของป้าเอสเธอร์ เราจะมาเปิดดูกัน เลข 6901 น่าจะเป็นบันทึกการเดินทางของเจ๊แกนะครับผม ของป้าแกนะผม ยาวนานมากเลยล่ะ สงสัยป้าคงเหนื่อยนานแล้วล่ะนะ ก็เลยอยากให้เราไปจัดการกับ ปักจัดการกับไอ้หนวดนั่น ใช่ฮะ ป้าคงอยากให้เราจัดการไอ้หนวดนั่นแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องเอาดาบให้ปู่แกซ่อมก่อนสวัสดีครับปู่ เอาของมาแล้วฮะ เอาละดาบเราซ่อมเสร็จแล้ว ดาบอะไร Protector Broadsword เป็นดาบต้นฉบับ เป็นดาบต้นฉบับนั่นเอง ดาบต้นฉบับของดาบที่ของเรานั่นเองครับผม ซึ่งคือมันกลับสู่รูปแบบรูปลักษณ์ดั้งเดิมของมันนั่นเองนะฮะ ซึ่ง skill ของมันก็คือ Empowered ในการบวกพลังเข้าไปในการเพิ่มพลังของดาบ เข้าไปชั่วคราวจนกว่า stamina ของเราจะหมด หรือไม่ก็ก่อนก็เราตอนเราคลิกขวานะฮะ นับไว้ว่าเป็นดาบที่ดีเลยละ ใช่ฮะ นับเป็นดาบที่ดีเลยละในเรื่อง ถ้างั้น part นี้ก็ต้องจบกันไปก่อนผมนะเจอ part หน้าผม part หน้าเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายของเนื้อเรื่องสุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นของผม และไม่พลาดที่จะรับชมมัน เตรียมกด Like กด Sub และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในชีวิตประจำวันของผมด้วยนะฮะ สำหรับ part นี้คงต้องบอกลากันไปของผม สวัสดีครับ เจอกัน part สุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักในเกมนี้ผม และก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมและแชร์ช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับผม เจอกันนะฮะ